สวัสดีครับ พบกับสามแมวจักรยานอีกครั้งนะครับ วันนี้มารีวิวของที่ไม่ใช่ของจักรยานกันบ้างนะครับ แบบไม่เป็นทางการเนาะ คือพอดีวันนี้เราเซอร์ไพรส์มากได้รับ เปลที่เราออเดอร์ไว้เกือบปี นะประมาณปีหนึ่งเนาะจากเปลลำปางนะครับ น้องพลนี่เองนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เลยวันนี้ก็เลยให้น้องพลเนี่ยมาช่วยแนะนำว่าเปลเขากางกันยังไง เพราะว่าคือปกติผมก็เคยใช้อยู่แต่ก็กางผิดกางถูกก็มีอยู่อันนึงแต่ว่านานๆใช้ทีด้วย แต่ว่าพอมีตัวนี้มาเนี่ยกะว่าทริปหลังๆจากนี้ครับจะใช้ให้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่า1คือข้อดีของเปลคือมันเบานะครับ อุปกรณ์น้อยนะครับ ไม่ต้องแบกเขาเรียกอะไรไม่ต้องพกหมอนพกอะไรไปเยอะนะครับ เปลก็เราก็นอนตรงนี้ได้เลย ยิ่งหน้าฝนหรือหน้าร้อนเนี่ยสบายเลย เพราะว่ามันโปร่งที่สุดละนะครับ มันไม่อับบนเต็นท์นะทีนี้เรามาดูกันว่าให้น้องพลลองแนะนำว่าจริงๆแล้วมันต้องการยังไงอะไรยังไงนะครับเชิญครับ
ตกใจ ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
<laughs> ครับ
ก็ บอกไงเดีย เปลมันไม่ได้มีอะไรมากครับ มันไม่ได้ซับซ้อน มันง่ายที่สุด
ครับ
ครับ มันสะดวกที่สุด มันเล็กมันเบา มันคล่องตัว
อืม
ในวันที่ฝนตก
อืม
เราจะนอนแห้งๆ ได้อยู่บนเปล เราตื่นเช้ามา เราจะต้องเก็บเปล เราก็ไม่ต้องเลอะ เพราะว่ามันลอยอยู่
อืม แล้วก็รวบใส่ถุงปุ๊บ
กลางอากาศ ใช่ครับ ก็ ตัวเปลของผมนะเรียกว่าของผมก็ได้เนาะ
ครับ
ครับอันนี้
อ๋อนี่เป็นช่อง
มันจะเป็นผมจะทำเปล2ชั้นนะครับมันจะเป็นเปลมุ้งกันยุงแท้ๆเลย มาเลยทั้งป่าไม่กลัวนะครับ
อืม
แล้วก็ไอ้ข้างล่างเนี่ยครับ เอาแผ่นรองนอนเสียบเข้าไป
อืม
เสียบเข้าไปได้เลย ในกรณีที่
แผ่นรองนอนปกติของเราเลยนะ
ในกรณีที่อากาศหนาวนะ ปกติถ้าเกิดแบบอุณหภูมิมันลงต่ำกว่า15ผมก็จะเริ่มรู้สึกหนาวละผมก็เอาแผ่นรองนอนเสียบเข้าไปแล้วก็นอนข้างบนมันจะเป็นฉนวน
อืม อืม
ไม่ให้เราเย็นหลัง
เป็นในตัวครับ
ครับ โอเคแล้วส่วนข้างในเปลองค์ประกอบข้างในเปลมันก็จะมีผมจะมีถุงเขาเรียกว่าถุง organize นะครับ
อืม
นี่ฝั่งนี้ โอเค อ๋อพิเศษนิดนึงครับเปลผมมันจะเปิดมุ้งได้
อ
หมดเลยื
ม
นะครับ ก็
เปิดงี้ได้เลย
ใช่ใช่ครับ
สุดยอดอ่ะ
มันจะเป็นเปลธรรมดา กลายเป็นเปลธรรมดาได้เลย
นี่เราก็นั่งเล่นนอนเล่นได้แบบไม่ต้องมีมุ้ง
ใช่ครับ ใช่ครับโอเค
ไปถึงที่พักเร็วนะครับเราก็กางเปลแล้วก็นอนเล่นก่อนรอคนอื่นกางเต็นท์ทำนู่นทำนี่แล้วก็นอนชิวๆอ๋อ
มุ้งผมก็จะเอายัดไว้ในถุงนะครับ
งั้นมีถุงอีกใบหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็
เมื่อกี้ไม่เห็น อ๋อโอเค
มันเป็นเปลธรรมดาละนะครับ จะเป็นถุง
เจ๋งมากเลยอะแล้วนี้ก็มีช่องเก็บของ
ใช่ครับช่องเก็บของจะอยู่
เยอะด้วย เยอะกว่าเปลที่เคยใช้นะ <laughs> อันนั้นนิดเดียว
ครับ ก็เอาพวกมือถือไฟฉาย power bank เสียบได้เลย
อืม
แล้วก็ไอตัวเนี้ยที่มันเป็นแบบภาพโปร่งๆใสๆแบบเนี้ยมัน กรณีที่เราเอาไฟฉายมาใส่อะมันก็จะจ่ายแสงได้ดีกว่า
อ๋อสว่างมันก็จะแบบไม่ต้องมาหาแขวนก็วางนี่ก็ปล่อยให้มันสว่างไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่
กระจายแสงไปแต่ชอบตรงที่มันเปิด ครบเลยอะ
อันอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะ ก็ปกติ
อืม
จริงๆมันเป็นเวอร์ชั่นปกติดีไซน์มันนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่า
ความพิเศษของเปลลำปางคืออะไรครับ
รอนานครับ <laughs> รอนาน
นั่นไง
รอนานครับ
<laughs> ผมว่าแล้ว
คนทำ
<laughs> รอนาน
เขาบอกว่าคนทำไม่เลี้ยงลูกก็หนีไปเที่ยว
อ่า
ประมาณนั้นแต่จริงๆก็
ส่วนปลายนี้เห็นนะอันนี้มี ถุงเปลก็คือเขาจะเก็บไว้ตรงนี้
ครับถุงเปก็
เวลา เก็บเต็นท์แล้วก็รวบวูบยัดทุกอย่างเข้ามาในนี้หมดเลย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ถุงเปลอยู่นี้
ถุงเปก็เอาคาไว้อย่างนี้
อืม
จะได้ไม่หาย
ครับ เจ๋งมากทีนี้เวลาจริงๆเวลากางเปลก็เราก็แค่ดูตรงนี้ให้มันตึงหน่อย
ใช่ครับ ดึงเชือกเส้นนี้ให้ตึงได้เลย
ระดับ ครับระดับก็ประมาณนี้ก็ได้มั้งเพราะว่าเราขึ้นจากด้านข้างเนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ ประมาณช่วง
ครับ
เอวใช่ไหมช่วงเอว
ให้ซิปตุประตูอยู่ตรงประมาณเอว
ใช่ใช่ครับ มันจะขึ้นลงสะดวก ถ้ามันต่ำกว่านี้ เวลาลุกมันก็จะลำบากหน่อย
อืม
แต่ถ้าเกิดมันสูงมาก เวลาเราจะขึ้นเราก็ต้องแบบปีนหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
ดูหน้างานอีกทีครับประมาณนั้น
ครับ ก็ต้องดูระยะก็คือแต่ว่าในตัวเปลจริงๆเนี่ยก็น้องเขาจะมี
ใช่ มันจะมีชุดเชือกอยู่อะครับ
ชุดเชือกอันนี้เชือกรัดต้นไม้
ครับ
เนาะ กับน็อตพวกนี้
อันนี้จะเป็นแท่งคาร์บอนครับเรียกว่าแท็ก toggle เอาไว้
เป็นคาร์บอน
มันจะเป็นแบบ quick release ง่ายเลยครับ
โอเค
ครับ เดี๋ยวจะสอน
เดี๋ยวต้องให้วิธีสอนใช้อีกทีละ
อันนั้นจะเป็นเชือกสำหรับ
อันนี้ก็เชือก
tarp ขึง tarp
อ๋อโอเค โอ้โหอุปกรณ์ให้มาเยอะมาก นะครับ
เชือก <laughs> รู้สึกว่าเชือก อันนี้จะเป็นเชือกมาจากสวิตครับ
เดี๋ยวลองดูให้น้องสอนอีกทีนะครับ
ฟูฟ้าอยู่เนี่ยครับ
อ๋อแล้วก็มี
อันนี้จะเป็นสมอบก
สมอบกให้ด้วยในกรณีแบบนี้นะครับก็ใช้อันนี้
ครับ เอาไว้ปักด้านข้างแล้วก็เอาไว้ขึงกระ tarp ด้วย
ปักด้านข้างลงไป
ให้มาพอดี
แล้วก็มี tarp
tarp ครับผม tarp นี้จะเป็นพิเศษหน่อยพี่
นี่เบามาก
มันจะเป็นผ้า double ซิลิโคน ครับ double ซิลิโคน 10D นะครับ บางเฉียบ บางพอๆกับนึกถึงถุงเซเว่นนะครับ
บางเฉียบ
นึกถึงถุงเซเว่น มันจะบางประมาณนั้นแหละ กันน้ำฝนได้ดีมาก
ครับ
แล้วก็ ข้อดีของผ้าซิลิโคนเนี่ย มันจะต่างจาก ผ้า PU ตรงที่ซิลิโคนมันจะเคลือบแล้วมันจะเป็น water repellent ทั้งสองด้านไง ครับ
พูดง่ายๆคือ
น้ำจะไม่ซึมเข้าไปในเนื้อเลย
ใช่
ไม่ทะลุ
โอเค
แต่ถ้าเป็น PU อ่ะ ด้านบนที
ที่เคลือบ่
ไม่เคลือบ น้ำถ้าเกิดโดนฝนหนักๆอะครับทั้งคืนอะไรเงี้ย น้ำมันจะซึมเข้าไปในเนื้อ
ซึมเข้ามาถึงเนื้อข้างล่าง
ใช่ครับ น้ำหนักมันก็จะเพิ่มจากตรงนั้นแหละ แต่อันเนี้ย
แต่เนี้ยเบาหน่อย
ไม่หน่อยอะพี่ ผืนนี้ 299 กรัม
<laughs> เบามาก
299 กรัม แต่ถ้าเกิดเป็น PU ก็น่าจะมี 500 บวกบวกนะครับ
แล้ววิธีขึงเขาเป็นยังไงมันเก็บยากไหม
วิธีขึงเก็บยากไหมครับ อันนี้ดึงออกมาได้เลยครับ
ยัดธรรมดาเลย
ใช่ครับ วิธีขึงก็
โอ้
มันจะมีฝั่งที่มันเป็นหัวครับ
โอ้ใหญ่ใหญ่ ใหญ่เหมือนกันเนาะ
ค่อนข้างใหญ่ยาวประมาณ3 เมตรที่ครับ
เพราะมันต้องคุมอันนี้ทั้งอันนะเนาะครับ
ใช่วิธีขึงนะครับ โทษนะครับ เอาไปคลุม เลยครับ
โดยสังเกตจากสันตรงนี้เหรอ
อันนี้ เอาสันอันนี้ถ้าซีลแบบนี้จะเป็นด้านในพี่
อ๋อ
โอเค ครับ แล้วมันจะมีไอตัว ลายล็อกนะครับผมจะใช้ลายล็อกทั้งหมดนะครับ
ครับ นี่นะ
ใช่ครับ
ครับ
วิธีใช้ลายล็อกก็เหมือนกับเราใช้ไอตัว ladder ดึงกระเป๋าอะ
อืม
เราเอาเชือกเสียบเข้าไปใช่ไหม
แล้วก็ปึ๊บลงมาแล้วก็มันก็จะล็อกในตัวมันเอง
แล้วก็ลูดเลย ครับมันจะง่าย ใช่ครับ มันง่าย เราจะปรับสไลด์ซ้ายขวาได้หมดเลย
อันนี้ก็
ประมาณนี้
แต่ว่าจริงๆก็เวลานั่นจริงๆก็ต้องสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึง อันนี้ก็คุมเยอะเหมือนกันนะแล้วอันนี้ก็ดึงลงพื้นไปเลย
ใช่ครับ แต่ตรงกลางผมทำเผื่อไว้ครับ
ครับ
ไม่ได้ให้เชือกมา
อ๋อจริงๆใช้ฝั่งนี้
มันใช้ตรงมุมแค่นั้นเองครับ
ครับ
มันใช้แค่มุมดึงออก ครับ
ต้องหาวันไปกางจริงๆนะต้องนัดวันวันไหนไปนอนดอยปุยไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไปด้วย <laughs> ไปด้วย
<laughs>
กระสับกระส่ายมากเลยครับ อยากไป ต้องจัดสักวัน
จะสักวันจะได้ไป แนะนำวิธีการใช้เปลออกหน้างานกันจริงๆอีกทีนึงอะไรแบบนั้น
น่าจะสะดวกมากสำหรับคนที่
นะครับ
เน้นน้ำหนักเบา
ผมว่าแล้วอีกอย่างพอเป็นหลักๆหลังๆมาเราไป
คล่องตัว
bikepacking กันเยอะอะแล้วบางทีแบบการพกเต็นท์ที่มันบางทีมันใหญ่เทอะทะกับ ผู้อุปกรณ์นอนต่างๆอ่ะเพราะเป็นเต็นท์มันเยอะไงที่ผมบอกมัน
ใช่ใช่
มีหมอนแล้วบางคนก็ติดหมอนมีหมอนเนาะแล้วก็มีแผ่นรองนอนไอ้นี่ก็บางทีก็แผ่นรองนอนก็จำเป็นแหละแต่ว่าแผ่นรองนอนเดี๋ยวนี้มันเล็กลงนะครับถุงนอนก็เล็กลงอะไรเงี้ยมันก็สะดวกหน่อยพอเป็นเปลมันไม่ต้องมีเสาไม่ต้องมีอะไรเยอะมันก็เบาลงไปเยอะ แล้วก็แพ็คง่าย
ครับ
อันนี้ก็จับใส่กระเป๋าหน้าหรือีก็ตูดมดได้อะไรเงี้ย
ม ศาลามีต้นไม้ก็
ใช่
จบงานได้
ก็เปลำปางนะครับเหมือนอย่างที่พิเศษบางทีเราสั่งไปนะเราบอกกิมมิคเขานิดๆหน่อยๆเขาก็จะใส่กิมมิคมาให้อย่างอันเนี้ยนะครับมีรูปเหมียวเหมียวติดมาให้ด้วย
ฝั่งนี้ก็มีครับฝั่งนี้ก็มี
ฝั่งนู้นก็ติดเหมียวเหมียวเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ฝั่งนี้ก็ติดเหมียวเหมือนกันครับ
นะครับ
กลับด้านกลับด้าน
โอเคเดี๋ยวเราเก็บเปให้ดูนะครับเร็วๆเลยนะ ปึ๊บเราก็ถอนสมอบกจากตัวนี้ก่อนปึ๊บ ห่อละนะครับแล้วก็ปลดจากข้าง
วิธีเก็บนะครับผมแนะนำนะครับผมแนะนำเก็บจากฝั่งที่มีถุง
โอเค อ๋อดึงฝั่งนี้แล้วยัดเข้าไปอย่างนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับถ้าเกิดเราเก็บจากฝั่งนู้นอ่ะมันก็จะห้อยก็จะลงพื้นแต่ถ้าเกิดเก็บจากฝั่งถุงอ่ะมันจะดีกว่าตรงที่เราเดินรวบ
อ๋อโอเคโอเค
ยัดเข้าไปเลยมันจะอยู่ในข้างในหมด
เข้าใจละ get ละเห็นไหมบางอย่างต้องให้มืออาชีพมาแนะนำนะครับเดี๋ยวถ้ามีเปลปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เรามีเปลแล้วเดี๋ยวเรา อาจจะจัดทริป camping หน้าฝนนะครับ เป็นรถเล็กหรือว่าเป็น backpacking หน้าฝนอะไรอย่างนี้สนุกสนาน
เราจะไม่เป็นผู้ประสบภัยเด็ดขาด
ใช่แล้วก็เราก็จะมี guest นะครับอย่างน้องพลเนี่ยเดี๋ยวไปด้วยนะครับ แน่นอนและพื้นที่ก็ต้องเป็น ลำปางบ้านน้องพลนะเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวลองมืออาชีพให้เขาเก็บดูนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามือแม่อาชีพเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าดูก่อน
แนะนำให้เก็บจากฝั่งที่มีถุงนะครับเพราะว่า ถ้าเราเก็บจากฝั่งนี้เราเดินรวบๆเก็บไปแล้วมันจะไม่โดนพื้นเด็ดขาดครับโอเคครับ
ครับจับยัดได้เลยเนาะ
ครับ
เปมันง่ายตรงนี้ครับไม่ต้องมานั่งพับ
ผม พยายามทำให้มันง่ายครับ
<laughs> ครับ
ผมว่าบางที การใช้งานแบบง่ายๆน่าจะเหมาะสะดวก จริงๆเราต้องเดินไปถึงตรงนู้นก็ดีนะครับแต่นี่มันพื้นที่มันจำกัดนิดนึง
ครับก็เก็บแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้น้ำหนักประมาณ500กรัม
ประมาณ500แต่ถ้าเกิดเวอร์ชันปกติอะครับมันจะอยู่ประมาณ700ที่3เมตรนะครับ
อันนี้เวอร์ชัน3แมว Edition
ใช่ครับ3แมวก็จะ 500หน่อยๆ500หน่อย
เบาเพราะมันมีแมวเนี่ย <laughs> ครับก็เก็บแล้วประมาณนี้นะ compact ดีถ้าใส่
ๆมันบีบได้อีกนะครับ
กระเป๋า backpacking ก็
ใช่ใช่
เล็กลงไปอีก ไม่มีปัญหาเพราะว่ากางออกถึงมันจะยับเลยเนี่ยแต่กางออกมันก็จะตึงเวลาเราขึงก็จะตึงปกติเหมือนกันไม่มีปัญหาครับทีนี้เราไปเก็บ tarp กัน
โอเค
tarp นี่เก็บง่ายกว่าเดิมอีก
tarp นี่จะง่ายง่าย ก็ง่ายๆเหมือนกันครับเพราะว่าคนทำเป็นคนง่ายๆครับ โอเคอาจจะทำขั้นตอนการทำอาจจะยากหน่อยแต่ว่าพอ
ขั้นตอนใช้งานนี่ง่ายเพราะเราคิดมาเยอะแล้ว
ก็
เนาะ
จับยัด มันจะลื่นๆหน่อยนะครับเพราะมันเป็นผ้าซิลิโคนแท้ๆเลยครับ ข้อดีของซิลิโคนก็มันไม่อมน้ำเลย แล้วก็สะบัดสะบัด หาผ้าหาทิชชู่
ถ้าเปียกฝนเนี่ยก็คือหมายว่าถ้าเรานอนตากฝนทั้งคืนเนี่ยพอเราเก็บ
เช็ดได้
แล้วเก็บ tarp ปุ๊บเราสะบัดสะบัดมันก็จะแห้งเลย
ใช่ครับมันจะแห้ง
หรืออย่างน้อยก็คือแบบไม่อมน้ำ
น้อยที่สุดใช่ครับ
เหมือนอย่างผ้า PU เหมือนผ้าอะไรพวกนั้น
ถ้า ถ้าผ้า PU มันจะอมน้ำ หน้าตาก็จะประมาณนี้
นี่ก็เล็กเนาะอุ้ย
ครับลื่นลื่น
นี่ก็เล็กเข้าไปอีก ไล่ลมดีๆก็เล็กนิดเดียวเองไอ้พวกนี้ก็
ถ้าผมทำถุงเล็กอะเวลายัดมันจะยากไงมันก็ต้องมา
ครับ
ทำ
เผื่อถุงหน่อย
นี่ก็จะเป็นพวก
นี่ก็เป็นพวก accessory
ครับ
พวกน็อตพวกอะไรก็นี่ก็มีถุง
ครับ
ก็เก็บ นะก็เป็นเซตนี้ 3ชิ้น3ถุง
สามชิ้นสามชิ้น สามแมว
สำหรับ3 แมว
คนละสีสำนักเดียวกันแต่คนละสี <laughs> มาจากที่เดียวกัน
ก็ดีมันพอคนละสีมันแยกง่ายไงว่าอ๋อนี่เปลนะนี่ tarp อันนี้อุปกรณ์อะไรอย่างงี้ เนื้อผ้านี่บางดีนะ
สัมผัสมันดี
เนื้อนะ
ใช่ครับเนื้อมันทนมันคือผ้าพาราชูทผ้าที่เขาไว้ทำร่มทหารจริงๆอะครับ
เนื้อมันนวลเดียว อ๋อ ผ้าที่ว่าทำร่ม มันก็เหนียวกะ
ใช่เหนียวมาก
เหนียวมาก เหนียวเบา
ครับ
เพราะมันพวกนี้เวลาคือพอมันเป็นผ้าร่มมันเราโดดร่มมันจะกางอย่างเงี้ยมันจะรับแรงน้ำหนักรับ ไอ้เขาเรียกอะไร
แรงดึงได้สูง
แรงดึงของ แบบของน้ำหนักกับอากาศอะความตึงมันเลยต้องตึงแบบตึงเปี้ยเลย นั่นแหละครับสำหรับเปลลำปางวันนี้ก็ขอบคุณน้องพลที่แวะเอามาส่งด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีทริปกันนะไปกางเต็นท์กางเปลนอนเล่นกันสักที่หนึ่งเดี๋ยวหาสถานที่ก่อนแล้วก็กำหนดการเวลาแต่ผมว่าช่วงหน้าฝนเนี้ยปลายๆกลางๆฝนเนี้ยกำลังดีมันสวยมันเย็น
ครับ
แล้วมันได้เทสของด้วยพวกนี้ด้วยนะครับ
หนาวแน่หนาวแน่
ใช่แล้วก็โอเคก็ลองติดตามกันดูนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ฝากเปลลำปางไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็สามแมวจักรยานด้วย
เย่